ขณะนี้เราอยู่แกลเลอรี่นะครับผม ไม่ได้เปิดทุกวันนะครับ เปิดเฉพาะวันที่เขาจัดงานกันนะครับผม อยู่เส้น หน้าป้ายราชภัฏนะครับผม ข้างล่างนะครับ ผมจะให้ดูข้างล่างก่อนนะครับ ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นถนนเกี่ยวกับงานศิลปะนะครับ ก็จะมีขายของนะครับ แล้วก็เพ้นงานศิลปะ รับจ้างวาดรูปขายเสื้อผ้านะครับ ไม่ได้เปิด ทุกวันนะครับ ก็คือเขาจะนัดกันในแต่ละเดือนนะครับว่า เดือนนี้ทุกคนว่างช่วงไหน ก็จะรวมตัวกันนะครับ ก็จะทำถนนเส้นนี้ครับ ให้เป็นถนน งานศิลปะนะครับผม
ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านเช่านะเป็นบ้านไม้เก่าๆนะครับ น่าจะเป็นกลุ่มที่ชอบงานศิลปะ เหมือนกันนะครับ รวมตัวกันเช่า บ้านหลังนี้ ลักษณะน่าจะเป็นหอพักเก่า เอามารีโนเวทใหม่ทำเป็นแกลเลอรี่ครับ
มีหลายห้องนะครับ แต่ละห้องก็จะจัด ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้เป็นไม้ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้กรอบรูปนะครับผม ลักษณะเหมือนเคาน์เตอร์เลยอะ
วันนี้ผมพาทุกคนมาเยี่ยมชมแค่นี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าผมจะพาทุกคนกลับมาชมใหม่ กับถนนงานศิลปะ และบ้านไม้อาร์ตแกลเลอรี่ สวัสดีครับผม